สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ในวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนุ้ยเช่นเคย ในรายวิชาภาษาไทย เมื่อในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้หน้าที่ของคำนามและคำสรรพนามกันไปแล้ว นักเรียนทำได้ไหมคะใบงาน ถ้านักเรียนทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งเข้าไปในกลุ่มในชื่ออัลบั้มของตัวเองด้วยนะคะ แล้วในวันนี้นะคะ ครูนุ้ยก็จะพานักเรียนทุกคนไปรู้จักกับหน้าที่ของคำกริยา และหน้าที่ของคำวิเศษณ์ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้ เรามาขยับกายขยายสมองกันก่อนดีกว่าค่ะนักเรียน ตบอกตบมือตบไหล่พร้อมไหมคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ มือ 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 ตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือ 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 ตบอกตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ เป็นไงคะนักเรียนทำได้ไหมคะเดี๋ยวพร้อมกันอีกหนึ่งรอบ เป็นไงคะ ได้ไหมคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ หน้าที่ของคำกริยานะคะ 1. ทำหน้าที่แสดงอาการหรือบอกสภาพของประธาน ตัวอย่างเช่น ไก่จิกข้าวที่ตากบนลาน ไก่เป็นประธานของประโยค จิกเป็นคำกริยาที่แสดงอาการของไก่ค่ะ นกบินมาเป็นฝูง นกเป็นประธานของประโยค บินเป็นคำกริยาที่แสดงอาการของนก 2. ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ตัวอย่าง กินมากทำให้อ้วน กินเป็นคำกริยา และกินเป็นประธานของประโยคค่ะ สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อชีวิต เป็นพิษต่อคนใกล้เคียง สูบบุหรี่เป็นคำกริยา และสูบบุหรี่เป็นประธานของประโยคค่ะ 3. ทำหน้าที่ขยายคำนาม ตัวอย่าง ฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวผัด กินเป็นคำกริยา ผัดเป็นคำกริยาขยายนามก๋วยเตี๋ยวค่ะ คุณยายทำอาหารถวายพระทุกวัน ทำอาหารเป็นคำกริยา ถวายเป็นคำกริยาขยายนามพระค่ะ หน้าที่ของคำวิเศษณ์นะคะ 1. ทำหน้าที่ขยายคำนาม ตัวอย่าง คนอ้วนกินจุ อ้วนเป็นคำวิเศษณ์ ขยายนามคนค่ะ พ่อขับรถยนต์สีแดง สีแดงเป็นคำวิเศษณ์ที่ขยายนามรถยนต์ค่ะ 2. ทำหน้าที่ขยายคำสรรพนาม ตัวอย่าง เราทั้งหมดช่วยกันทำงานให้เรียบร้อย ทั้งหมดเป็นคำวิเศษณ์ ขยายคำสรรพนามเรา ฉันเองเป็นคนพูด เองเป็นคำวิเศษณ์ ขยายคำสรรพนาม ฉัน 3. ทำหน้าที่ขยายคำกริยา ตัวอย่าง คนแก่เดินช้า ช้าเป็นคำวิเศษณ์ ขยายคำกริยาเดินค่ะ นักกีฬาว่ายน้ำเก่ง เก่งเป็นคำวิเศษณ์ ขยายคำกริยาว่ายน้ำ 4. ทำหน้าที่ขยายคำวิเศษณ์ ตัวอย่าง ลมพัดแรงมาก มากเป็นคำวิเศษณ์ ขยายคำวิเศษณ์แรง สมชายร้องเพลงเพราะจริง จริงเป็นคำวิเศษณ์ ขยายคำวิเศษณ์เพราะค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หน้าที่ของคำกริยาและหน้าที่ของคำวิเศษณ์ นักเรียนพอที่จะเข้าใจไหมคะค่ะ และในวันนี้นะคะครูนุ้ยก็มีใบงานมาให้นักเรียนได้ทำ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถส่งใบงานเข้าไปในกลุ่มไลน์ห้องได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็เรียนอยู่ที่บ้าน นักเรียนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักและห่วงใยทุกๆคนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมื่อชมคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อชั้นเลขที่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ